ครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
มาแล้วมาไหนเนี่ยเอามามามาลัยฟาร์มอีกแล้ว คราวที่แล้วมาตอนขวบเพิ่งลงคลิปไป นี่
อะไรอ่ะ ไป
ลุงต้น ตะแดงลุงต้นนี่นะ นี่อันนี้รอบนี้มาโตเป็นหนุ่มปักคราวที่แล้ว นะคะถือตะกร้าเองด้วย คราวก่อนมาวันหยุดไง วันหยุดคนไม่เยอะไอ้ยวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด นี่อะไรฟาร์มนะคะ มาอีกแล้ว เราจะเสียค่าตะกร้า อาหารนะหนึ่งร้อยบาทต่อสองท่านหนึ่งถึงสองท่านจะต้องซื้อตะกร้าหนึ่งตะกร้า
เนี่ยลงมาแล้ว
ค่ะพานี่ก็พาเด็กมาเหมือนกัน น้องแต้งมาไหนคะ
นี่ลูกนี่อันนี้ให้เขานี่
ให้อาหารมา
<laughs> นี่ฮะ หันแกะ
เขาต้องเด็ดให้เขาเนี่ยลูกส่งให้เขา
เขาเคี้ยวเองได้ลูก
เขาเคี้ยวอยู่เห็นไหมเขาไม่กินหรอก
แครอทอ่ะ
ฮะ
มันเห็นแครอทมันจะกินแครอทแล้วมันไม่กินแล้ว
แครอทอร่อยกว่า แครอท ถ้าหยิบได้จูหยิบแครอทไหน ระวังนิ้ว
วางมือ
ระ <laughs> วังมือนะปล่อยให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยปัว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 
จูไป <laughs> จูถูกใจสิ่งนี้
เฮียเฮีย
เอาอะไรให้เขาเอาเลยหยิบเลยลูกหยิบให้เขาเลย
เอ้ยมือ แกะร้องไง
อ่ะนี่ลูกอ่ะให้เขาเปล่า ให้เขาเปล่า มาเร็วมามา
ไม่เอาไม่ให้ด้วยเลือก จูหลบนะแล้ว
เดินไปดิ
อูดอูด
ตัวอะไร
อูด ไอจูให้อาหารอูฐยังครับ
เอาข้าวโพดให้กวางนี้ นั่นแหละ
โอ้โห แจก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 คนละตัวคนละอัน ไหน
วันนี้เราจูไม่เหงาเราจูมีเพื่อนมาด้วยสอง สองหน่วย
ถือดีๆถือดีๆลูกถือดีๆถือดีๆหก
เดี๋ยวหล่นแล้ว
ถือดีๆจับดีๆ
อันนี้กวาง กวางเยอะเลย อืม <laughs> เออกวาง นกอะไร นกอีมู นกอีมู ไปเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ข้ามข้ามไป เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ
มันจะกระต่ายหรือตัวอะไร
เราจูให้อาหารเขาลูก
ลาวา
อ้าว
ลาวา มาล่า
เขาหนีจูเหรอ เขาหนีจูเหรอ
ไปลูกป่ะ
ใกล้ชิดไงไปจับดิ จูจับได้เหรอก็ มาล่ามาล่ามาล่า
นี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะหนูอะไรอ่ะ
เนี่ยมีหนูคนเดียวแล้วเอาเลยลูก มีจูคนเดียวแล้วจูให้อาหารสิ ไปแล้วไปแล้ว ข้ามสะพาน มาล่ามันจะมาล่า มาล่า ตัวมาล่าป่ะ เฮ้ย ป้า
จับไหม จับไหม
กดน้อยหน่อยเออดีดีต้องทำดีครับ โอเคเลยได้เด็กไปเล่นในคอกแพะพาลูกเข้าไปเล่นในคอกแพะเลย
ในเมื่อลูกไม่ให้ป้าก็ให้
เองเลยครับเหมือนลูกน้องเองเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดประตูนะ คุณแม่เดินตามสบายนะครับแบ่งอาหารให้เขาลูกแบ่งอาหารให้เขาเลย
เฮ้ย
แบ่งอาหารให้เขาเลยนะครับเข้าไปเล่นในคอกแพะได้นะครับ ไปเลยครับไปเดินเล่นในคอกแพะเลยค่ะ
เนี่ย
วันนี้อนุญาตกรณีพิเศษนะครับวันนี้พรุ่งนี้จะพิเศษหนักเลยนะครับเป็นวันหยุดนะครับเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบเรานะครับเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลยพาลูกเดินไปเลย
ไหนลงไหม
อ่าคุณพ่อมาแนะนำลูกหน่อยมามาทำให้ลูกดูมาเลย คุณพ่อมาเลยมาเลยครับไม่ต้องกลัวคุณพ่อมา อ่าเราต้องอ่าเชิญชวนเข้าไปได้เลยนะครับใครอยากจะเล่นอะไรไปได้เลยนะครับน้องเต่าลูกตัวเขาเล่นได้สอนลูก ลูกไปลูกตัวเล่นก่อน อ่าทำให้ลูกดูเลยครับสอนลูกด้วยของจริงครับทำให้ลูกดู มาเลยครับตรงนี้มาเลยครับ
อยากจับตั้งแต่ เอาข้าวโพดข้าวโพดเอาข้าวโพดให้เขากินลูกเอาข้าวโพดใส่ไป นี่ไง
นี่กวางดาว
นี่ไง มั่วกลัวอะไรนักหนา
กวางดาว
เอาให้ใครน่ะให้ใครไหม บอกแม่ที่เอาไปให้ใคร
ให้ใคร ฮะ ให้วัว
นู่นไงควายควาย
เออ
ยังไง ให้ผมให้ครับเห็นไหมพี่เขายังจับเลยเอ้ย นี่ไงต้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแครอทดิ ให้ใคร เอาให้เขาให้เขาไหม ให้เขาไหม ให้เขา ค่อยค่อย
คุณยัดเขา
เย้
เก่
นี่อ่ะข้าวโพดให้ให้ข้าวโพดให้ไหม
ง เขาบอกให้กวางไหม
ข้าวโพดไหมลูกอ่ะหนู มันต้องเดินออกนี้แหละไม่ออกนี้มันออกไม่ได้ ไป เอาเร็วข้ามสะพานแล้วได้เวลาข้ามสะพานแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวจะไปข้ามสะพานกัน หมดยังหมดแล้วเอาตะกร้า เจอของเล่นดีฝ่า ของเล่นดีฝ่า
มีคิว
<laughs> เขาทำอะไรจูอ่ะ ตัวอะไรอ่ะไหนแม่แม่ไปดูจระเข้หน่อย
นี่ไง โอ้
bye bye หมาก่อน bye bye สัตว์สัตว์ทั้งหลายก่อน
เดี๋ยวมาใหม่มะบอกมาใหม่นะ
จู bye bye หมา bye bye แกะก่อนลูก
บ๊ายบายบอกเดี๋ยวมาใหม่นะ
จะ bye bye แกะ
มาใหม่นะ
อ่ะ bye bye แกะก่อน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
bye bye แกะยัง bye bye เร็ว bye bye ไม่ยอมกลับ <laughs> แล้ว bye bye แกะก่อน ไม่เอา เอ้ย ไปไป